มาครับพี่น้องมามื้อนี้มากินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะเพราเนื้อไข่ดาวนี่พี่น้องเอ้ยยำหมูยอกุ้งสดนะครับพี่น้องเอ้ยใส่หอยแมงภู่มานำนะครับพี่น้องมีหยังก็ใส่มาเลยนะครับพี่น้องบ่ง่ายๆก็ยำทะเลแหละครับพี่น้องเอ้ยแต่มีหมูยอไปนำ <laughs> มาพี่น้องบ่ว่าหลายมากินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับเบิ่งแต่งตัวมื้อนี้พี่น้องนี่เสื้อแขนยาวบรรยากาศคือจังมันหนาวคักเลยพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อใส่มันเหงื่อออกจากบาดพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องคำแรกสดยำจากบาทพี่น้องเอ้ยยำวุ้นเส้นได้ก่อนแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องกะเพราเนื้อคำใหญ่โอ้โหมาครับพี่น้องมามื้อนี้มากินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะเพราเนื้อไข่ดาวนี่พี่น้องเอ้ยยำหมูยอกุ้งสดนะครับพี่น้องเอ้ยใส่หอยแมงภู่มานำนะครับพี่น้องมีหยังก็ใส่มาเลยนะครับพี่น้องบ่ง่ายๆก็ยำทะเลแหละครับพี่น้องเอ้ยแต่มีหมูยอไปนำ <laughs> มาพี่น้องบ่ว่าหลายมากินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับเบิ่งแต่งตัวมื้อนี้พี่น้องนี่เสื้อแขนยาวบรรยากาศคือจังมันหนาวคักเลยพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อใส่มันเหงื่อออกจากบาดพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องคำแรกสดยำจากบาทพี่น้องเอ้ยยำวุ้นเส้นได้ก่อนแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องกะเพราเนื้อคำใหญ่โอ้โหสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้อยู่ตอนนี้ได้ยังกินข้าวก็คอมเมนต์มานะครับพี่น้อง หมูยอ อื้อหือ หมึกหน่อยใส่มันตัวหนึ่งสองตัว อื้อหือ ยำแบบง่ายๆแบบบ้านๆเขาเลยนะครับพี่น้องมีผักหยังก็ใส่ลงไป อื้อหือ ในรสชาตินะครับพี่น้องหน้าตาอาหารบ่ค่อยเน้นปานใด <laughs> เกือบเป็นเส้งนะครับพี่น้อง ยำวุ้นเส้น เพราะว่ายำวุ้นเส้นไว้ก่อนค่อยมาผัดกะเพราที่หลัง นัวเป็นนัวแซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง เห็นมาสองอย่างเลยมื้อนี้ ผักเพิกในตู้เย็นกับเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้มีผักมาแกมเลยมื้อนี้เพราะว่าผักไปกินกับแกมข้าวปุ้นเบิดละ จริงๆคนเดียวเนี่ยแค่กินยำจานเดียวนี่ก็อิ่มแล้วนะครับพี่น้อง แต่มื้อนี้แบบอยากเฮ็ดมาแบบสองเมนูมาชวนพี่น้องกินมาชวนพี่น้องแซ่บนะครับ ช่วงนี้กะเพราอยู่สวนหลังบ้านกันหน่อยนะครับพี่น้อง ท่อมตายเบิดเลย มีสาวหนึ่งฝนมันตกข้างหลายดินมันเปียกมันจืดหากตายเบิดนะครับหากกะเพรา งามบุกิต้น ก็เลยใส่กะเพราไปหน่อยนึง นี่พี่น้องเมืองหอย ใส่ทั้งหอยแมงภู่ใส่ทั้งหอยแครง เหลือแต่เส้น ก็มะเขือเขือ อ๋อ ก็คือเก่านะครับพี่น้องเอ้ยเขามารับชมคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้นำเลยนะครับพี่น้องเอ้ย น่ากิน แซ่บๆเผ็ดง่ายๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ ยังไงเสร็จก็ผัก ไปพี่น้องไงไปพอกันไหมกับคลิปหน้าอีพีหน้าครับสำหรับคลิปนี้อีพีนี้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง กะเพราเนื้อ กับยำวุ้นเส้น สุดยอดพี่น้องแซ่บ